บ่หยัง
เฮ็ดหยังเอ้ย
สบายดี
โอ้สบายดี
เท่านั้นแหละ หมู
ข้อยถามว่าเฮ็ดหยังข้อยบ่ได้ถามว่าสบายดี
ยืนอยู่
ยืนนี่เด้มือเอาอยู่นี่
เออ
ฮะหยังวะน่ะต้มไก่บ่
ต้มไก่ใช่หม้อ
ต้มไก่ฮะแต่สิล้างหัวเชียงไคใส่ ไก่ต้มไก่มาตักกินแล้ว หัวเชียงไคมันหาแต่ล้าง
ผมมีคุนี่แหละ
เออ หัวหน้าเพิ่นตั้งงานเลย
เบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ด
แล้ว
หยังนี่
ฮะ
หมากหยังวะ
มัก มักหยังวะ มักกะเสด
มากระเฉด มากระเฉดบ้านเจ้าติ
นะ
บ้านเจ้าบ้านน้องบกบ่บ้านเจ้า
เออ
เขาเอิ้นว่ากระเฉดติ
เออ
เออ
นี่ขบวนบักสตอฮะ
เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอา มากระเฉด
เดี๋ยวอยู่เอาไม่งั้นเข้า YouTube ก็ได้เนาะลง YouTube
อย่ามาเบิ่งแม่
แลสิเบิ่งวิธีเฮ็ดใช้ซอยอยู่ได้นี่
เอาผ้าเอาหยังเอาหยังซอยติ
เอาหยังซอย
เอาเล็ก
เอาโลด
อันนี้วิธีเฮ็ดกิน
เนาะ
วิธีเฮ็ดตำแจ่วหัวสิงไข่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 กินแล้วก็ไข่
อืม
มันคือยาดีนี่นี่สมุนไพรคันเทพ เอาหัวไชไข่นี่ไปต้มเป็นหักยาต้มกินน้ำ
นั่นนั่นนั่นวะ สิมาไทยคันเทพ คันใดคันเทพคันหนึ่งหรือคันสอง
ถ่ายเอาหมู
คันหนึ่งหรือคันสองคันเทพ
คันเทพ
มาเด้อพี่น้อง
มีแต่คัน
มากินตำหัวไข่เด้อพี่น้องเด้อ
จะกินตำหัวยังไข่
อืม
ไข่ก็อยากเว้ยตำหัวยังไข่
หัวไชไข่นี่ที่อันนั้นแล้วหมอนี่อ่าอันหยอดตายเลย
หัวไข่ได้
ใจมันดำเลยหยอด เอาเวลาของที่นอนฮะ
ทิ้งอ่อนใช่อีก
ตกนะ
อ้าวคือว่าบ่มีซะ
เดี๋ยว
มองว่าเฮ้ยกกเฮ้ยหมอเฮ้ย
มีแต่กมากระติ้นนะ
แคมน้องแคมน้องแคมน้อง
น้องนี่
อืม
เช้าหรือว่าเดี๋ยวนี้
ยังแหละ
ถามหมอถ่ายรูป
ยังอีกแหละ
ถามหมออัดคลิป
เอามากระถินเอามากระถิน
เอ๊ะเฮ้ยแต่หินอ่อน โอ้มีเลย
พูนพูนก๊อกมันอยู่พูน
เออพี่ พี่มันกระถินอ่อน แม่นพี่จังกระถินแก่ แค่เลย เออเป็นไงกันแล้ว
แกกระเทิดมาจักวะ
เออถ่ายตัวเองนะ นะ จักเฉ
พูนงานเทิงพูน
ถึงมันเอาบ่ได้
ขึ้นไปแมนเนาะงานเทิง พูนพูนอ่อนเขาเลย
ยื้อเอา เป็นที่ตกหนองตัว
เดี๋ยวมาเทิงมาหาในแมนนี่ มันว่ามันว่าไม่มันกระถินอ่อนอยู่ว่าไงกระถินอ่อนอยู่ว่า
บัวหัว เลยเลยเลย สิตกหนองเลย
เอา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 
เออได้เลย เดี๋ยวพอแล้วนะ
ยังยัง ยังบ่พอ
เอาตัวมันไฟเลย อ่าไม่กระเท่ากับเพลงนะตาม ตามหลังมา กินกินแล้วก็ กินกินตำเหมียงแล้วก็ว่าแล้ว หัวหน้าก็เอาหัวหน้าพุ่นแล้วเนาะ
เอาไปแล้ว
เอาสิไปพุ่นแล้ว
พาไปมาที่รถไปแล้วเลย
ฮะ
พาไปหันที่รถไปแล้วเลย
บึ้ ว่าสิไป
ไปแล้ว
ไปต่อยอด ยืมก่อนก็บ่ได้
บ่ไปมาที่รถก่อน
บ่นะยืมก่อนนี่
บ่นะ
บ่นะ ยืมก่อนนี่
ไก่กับไข่อันได้เกิดก่อนกัน
ฮะ
ไก่กับไข่ตัวได้เกิดก่อนกัน
ไก่กับไข่
<laughs>
ไข่และเกิดก่อน
ไข่เกิดก่อน
อืม
แม่นบ่
อ่าน
ไก่มันเกิดมาที่
เกิดมาแต่ไข่ ไข่เกิดก่อน
ไก่เกิดมาแต่ไข่ ไข่เกิดมาที่ ไข่เกิดมาแต่ไส
เกิดมาแต่ไก่
เอ้า
เลยนะ ก่อนน้องนี่ก็
ไก่เกิดมาแต่ไส ไก่เกิดมาแต่ไส
เกิดมาแต่ไข่
ไข่มันเกิดมาแต่ไส
เกิดมาแต่ไก่
ตัวได้เกิดก่อนกัน
ฮะ
ตัวได้เกิดก่อน
ไข่แหละ
ไข่มันเกิดมาแต่ไส
ไก่ไข่หรือไก่วะ กินบ่เบิดยาแล้ว เอาหลายๆเลย
พอแล้วพอแล้ว มันสิหมดแล้ว
เจอข่อยเอาเลยบ่ได้ญาติ
โอ้ปลาน้องนี่หลายเว้ย อ่ะพอพอพอ
วาดกินเบิดวาดเบิดอะไรกินเนี่ย เอาเอา รุ่นเขาเอานะ อ่ะ
คันข้อยตัดต่อหันคักเจอวิดีโอ
เอาผ่าว่าตัด
อืม
ตัดค่าโทรศัพท์เนาะ
อืม
มันก็ใช่เธอเดียวเท่านั้นนะคักก็คักเธอเดียว
ก็คักเทื่อเดียว
โอ้สิลง YouTube ดิ
หัวผ่าตัด
โอ้ฟ้าก็ บ่เอา
ห้องเพลงกูลง YouTube
เอาจัดมา จัดไป
อืมงัวจิแลน
จัดไป ฟังเพลงกับห้องจัดไปเลย
กีตาร์นะเพิ่นว่าเฮียนอยู่เฮ็ดเล่นอยู่กับมือบ่ซั่นเอาไปเฮียนห้องเพลงลง
เนาะ
เฮ้ยให้ห้องนี่บ่เห็นเป็นห้อง
งัวสิแลนหนึ่ง
ให้โตเล่นกีตาร์เพิ่นว่าบ่เป็น
เฮาบ่เป็น
อ่า
เขาก็บ่เป็นห้องเฮาก็บ่เป็น
โอ้ เออหมุดหมุดของข่อย <laughs> โอ้ หมุดครบหำโอ้ อ่ามันหมุดแดงนี่